ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม BrightRider นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับช่วง พรีวิวทอยส์ นั่นเองนะครับผมแหมไม่ได้ทำซะนานเลยนะครับผมคิดถึงคิดถึงนะครับคือมาทำอีกทีก็ขึ้นซีรีส์ใหม่แล้วนะครับผมกับซีรีส์ของ Kamen Rider Geats นั่นเองนะครับก็ได้มีการเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับงานทามาชิที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับผมก็มีความน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าลาย SHF ปีนี้เนี่ยในซีรีส์ของ Kamen Rider Geats เนี่ยมันสามารถที่จะรีโวลกันได้นะครับคือการสับเปลี่ยนกันได้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ได้มีการพูดไปบ้างเล็กน้อยนะครับผมในส่วนของช่องพี่มอหรือว่าช่องทอยมอนั่นเองนะครับก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคลิปรีวิวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง detail รายละเอียดต่างๆแล้วก็ราคานะครับผมของที่ให้มามีอะไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวจะควบสองตัวเลยซึ่งมันจะมีร่างของตัว Magnum Boost นะครับที่อยู่ที่ให้เห็นนี่แหละนะครับแล้วก็อีกร่างนึงจะเป็นร่างของ Entry Form นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะมาพรีวิวให้ได้ดูกันนะครับซึ่งก่อนจะไปพรีวิวเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาให้ดูในส่วนของเว็บทามาชิตรงนี้ก็สักนิดนึงนะครับซึ่งเขาก็จะมีลูกเล่นในการ Revolve On อยู่ด้วยนั่นเองนะครับโคตรเจ๋งเลยนะฮะอ่ะซึ่งเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างกันก่อนนะฮะอ่ะตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกนะครับผมมาหนึ่งร่างนะครับผมเป็นร่าง base นั่นเองนะซึ่งก็ตอนนี้จะมีอยู่แค่สองตัวก็คือ Magnum Boost กับร่าง Entry นั่นเองนะครับอ่ะผมเลือกร่าง Entry แล้วกันเอ้ยไม่ใช่ Magnum Boost นะครับผมแล้วก็ในส่วนด้านล่างนะครับมันก็มีให้เราเลือกได้แค่ร่างเดียวก็คือร่าง Entry เนาะซึ่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นร่างของตัวบัฟฟ้านะครับผมร่างซอมบี้กับตัวไทคูนนินจาก็เป็นตัวเต็ดในเดือนถัดไปก็รอมันบอกอีกทีนึงแล้วกันเนาะในส่วนตรงนี้นะครับอ่ะเราเลือกเป็นร่าง Entry ชึบ Form Change นี่นะครับผมซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเจ๋งเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นของเขานะในการ Form Change หรือว่าเปลี่ยนสับเปลี่ยนของในส่วนของตัว Part Body กันนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวมาลองสลับตัวร่าง base เป็น Entry แล้วก็นี่นะฮะด้านล่างเป็น Magnum Boost กันบ้างชึบนี่นะครับผมนี่เป็นไงโคตรเจ๋งเลยคืออยากจะจับของจริงแล้วอะสำหรับตัวนี้นะครับผมลายมันลูกเล่นค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปเริ่มพรีวิวกันที่สองตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ร่าง Magnum Boost กันก่อนนะครับผมโอเคไปกันเลยอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกนะครับผมกับ SHFiguarts Kamen Rider Geats Magnum Boost Form นั่นเองนะครับอันนี้ผมก็ translate จากภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาอังกฤษอีกทีเนาะมันอาจจะสะกดผิดบ้างเพี้ยนๆบ้างเล็กน้อยนะครับผมประมาณนี้นะฮะอ่ะมาดูกันที่ในส่วนของราคากันก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย เยนนะก็รู้สึกว่าถ้าเทียบกับปีรีไวเนี่ยจะแพงกว่าหน่อยหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกันนะรีไวเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สามพัน กว่าเยนแล้วก็ตัวของไวเนี่ยมันจะอยู่ที่ น่าจะ สี่พัน กว่าเยนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะแพงกว่าหน่อยนะครับผม แล้วก็จะเปิดให้ pre เนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็จะวางขายในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างกระชั้นชิดนะ คือเปิดในส่วนของเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ขายในเดือนกุมภาเลยก็คือมีเวลาให้ pre แค่ สองสาม เดือนเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าไวพอสมควรเลยนะฮะประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนด้านล่างก็จะมีรายละเอียดของเขานะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีในส่วนของอาวุธมาให้ด้วยนะครับ ก็คือ Magnum Shooter นะครับผม โฟร์ตี้ เอ็กซ์ นั่นเอง แต่ว่าจะเป็นในส่วนของโหมด Handgun Mode นั่นเองนะครับ หรือว่าปืนพกปืนสั้นอะไรทำนองนี้นั่นเองนะ จะไม่ใช่โหมดของ sniper นั่นเองนะครับ ก็จะให้มากับตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่ ดูรูปเต็มๆกันไปก่อนนะ โอ้โหโคตรเท่เลยนะ สวยมากๆเลย ผมรู้สึกว่า detail รายละเอียดเนี่ยคือไม่ได้แพ้ปีของรีไวเลยนะ คือมาตรฐานเลยนะครับ ดีมากๆเลยในส่วนตรงนี้นะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการ action ท่าของเขานะครับผมนี่นะประมาณนี้นะฮะ นี่ ก็จะเป็นท่าที่ถือตัวของ Magnum Shooter โฟร์ตี้ เอ็กซ์ ซะส่วนใหญ่นะครับผมไอตัวปืนของเขาเนี่ยนะฮะ นี่แล้วก็ผ้าคลุมผมไม่มั่นใจนะ น่าจะเป็นวัสดุเดียวกับตัวไอ้ผ้าพันคอของตัว Kamen Rider Vice นะครับผมก็รอดูกันต่อไปไม่มั่นใจเหมือนกันนะในส่วนตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่เรากดเล่นไปตอนต้นคลิปเมื่อกี้นี้นั่นเองนะฮะอ่ะมาดูกันในส่วนของ Product นะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรหรือว่าประมาณ สิบห้า เซนนั่นเองนะครับ แล้วก็วัสดุเนี่ยจะเป็น เอ บี เอส ผสมกับ พี วี ซี นั่นเองนะครับผมคือปนๆกันไป เดี๋ยวนี้เนี่ยคือเขาเริ่มมีการเอายางเข้ามาในส่วนของตัว Body Rider แล้วนะครับผมตั้งแต่ตัวของ SHF ไว้ละ ผมรู้สึกว่ายางยางตัวนั้นเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ของที่ให้มาจะมีตัวนะครับผมหนึ่งตัวแล้วก็มือเปลี่ยนนะครับผมซ้ายขวาเนี่ยสามคู่ แล้วก็ตัว Magnum Shooter โฟร์ตี้ เอ็กซ์ นะครับผมโหมด Handgun นั่นเองนะครับผมอีกหนึ่งชิ้นนั่นเองก็คือมีแค่นี้เลยนะครับผมในส่วนของซีรีส์ Geats ก็คือจะไม่ได้มีในส่วนของ bonus part อะไรมาให้เลย ก็ต้องรอดูในส่วนของตัวบัฟฟ่ากับไทคูนนะอาจจะมีมาให้นะ เพราะว่าอย่างตัวของรีวายกับไวท์เนี่ยก็ไม่ได้มี bonus part มาให้นะครับผมผมจำไม่ได้เหมือนกันนะเออไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ แต่จำได้ว่ามันไม่มีนะครับประมาณนี้นะฮะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ที่เราสามารถกดเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดพวกราคาอะไรพวกนี้ได้นะครับผมของสองตัวนี้นะฮะประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูกันในส่วนของภาพโปรโมทกันเลยดีกว่านะฮะนี่ภาพแรกนะฮะก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้เหมือนกับในซีรีส์เลยนะ แล้วก็ยิ่งมีลูกเล่นในการรีโวลหรือว่าการสับเปลี่ยนเกราะเนี่ยโอ้โห ทำมาเพื่อฆ่าลายอื่นๆเลยไม่ว่าจะเป็นลายของโชโดแล้วก็ลายของไอตัวรีโวนะที่มันเป็นลายที่ออกมาทุกปีอยู่แล้วนะครับก็โอ้โห SHF นี่มันช่างเถื่อนเหลือเกินนะสำหรับปีของ Geats นะครับนี่ นี่นะฮะก็จะเป็นในส่วนของการถือปืนนะครับผมแล้วก็ที่ผมต้องขอชื่นชมมากๆในส่วนของตัวนี้นะผมว่าแม่งน่าจะแพงเพราะตรงนี้แหละก็คือในส่วนของท่อไอเสียนะครับผมที่ติดบริเวณขานั่นเองก็จะเห็นได้ว่าเขามีการไล่เฉดด้วยนะครับผมเห็นไหมมันจะคล้ายๆท่อไอเสียกำลังร้อนๆอยู่อ่ะเออประมาณนั้นแหละคือโอ้ทำมาได้ดีมากนะครับในส่วนของ texture ในการลงสีตรงนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนอื่นๆเนี่ยสีดงสีแดงก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะเป็นสีแดง metallic เลยแบบผสมแบบกึ่งส้มหน่อยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเข็มขัดนะครับอันนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูรูปต่อๆไปแล้วกันอาจจะชัดขึ้นนะฮะ ชึบนี่นะครับเข็มขัดก็จะเห็นว่าในส่วนของตัว buckle ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแมกนัมนะครับหรือว่าตัวของบูทเนี่ยก็ทำออกมาได้เหมือนกับตัว ดี เอ็กซ์ หรือตัวของเข็มขัดจริงๆเลยนะเออคือทำมาได้ดีมากแล้วยิ่งมีตัวของ ไอ ดี Core ของตัว Geats ด้วยเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับผมอันนี้ต้องขอชื่นชมนะเออมันดีอะทำออกมาดีอะนะครับก็ต้องชื่นชมใช่ไหมเอออะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ เกาะสีขาวเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าในระยะยาวมันจะเหลืองหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นยางหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเป็นยางเนี่ยก็อาจจะเหลืองง่ายหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพลาสติกก็มันก็เหลืองเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าอยู่ที่อายุในการใช้งานมากกว่านะอาจจะสองหรือสามปีอะไรทำนองนี้นะครับก็อาจจะเริ่มเหลืองนะครับอันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะฮะในส่วนสีขาวนะครับ นี่แล้วก็อันนี้เนี่ยจะโชว์ให้เห็นด้านหลังนะครับซึ่งก็ด้านหลังเนี่ยโอ้โหไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะพวก detail รายละเอียดการลงสีอะไรทำนองเนี้ยนะครับนี่นะฮะก็จะมีเป็นในส่วนของตัว เกราะหน้าอกนะครับผมล่างบูทอยู่ด้วยในส่วนของต้นขานั่นเองนะครับ นี่แล้วก็ด้านหลังนะครับผ้าพันคอ นี่ นี่นะฮะแล้วก็ในส่วน body นะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผมรู้สึกว่าน่าจะไม่ติดขัดอะไรนะเพราะว่า ดีไซน์เขาดีไซน์ออกมาได้แบบค่อนข้างที่จะดู การขยับเนี่ยมันดูแบบพลิ้วไหวอยู่แล้วนะครับผมนี่นะฮะสวยงามนะครับ นี่เป็นแบบ สามารถหมุนในส่วนของหัวเข็มขัดได้ด้วยนะเออเผื่อแบบเอาไป action เป็นแบบเป็นตอนรีโวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัว holder ก็ ใหญ่พอสมควรนะเออแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันต้องห้อยพวกอาวงอาวุธได้ด้วยแหละนะครับเลยต้องต้องทำมาแบบในลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่นะฮะ หน้าจิ้งจอกก็สวยนะเออตาเนี่ยเป็นแบบรังผึ้งมาเลยนะครับผม นี่เป็นภาพใหญ่หน่อยนะครับ ซึ่งลูกเล่นเนี่ยนอกจาก Revolt เนี่ยมันก็ยังจะมีการนำ buckle นะครับมาเสียบกับตัวของอาวุธได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าในส่วนของเกาะไหล่เนี่ยจะมีในส่วนของตัว ball joint นะครับผมที่จะเป็นในส่วนของหัวไหล่ที่ยึดกับตัวเกาะไหล่นั่นเองนะครับ ก็เห็นค่อนข้างชัดเจนอยู่นะอันนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นท่า pose Rider Kick นั่นเองนะฮะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ background ที่มันเป็นภาพโปสเตอร์ซีรีส์ของเขานั่นเองนะครับ ประมาณนี้อ่ะก็หมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวแรกก็คือ SHF Kamen Rider Geats Magnum Boost Form นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูที่ตัวที่สองกันเลยดีกว่านะกับตัวของ Kamen Rider Geats Entry Form นั่นเองนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมกับร่างของ Entry นะครับตัวนี้เนี่ยราคานะครับจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เยนนะเออก็งงๆเหมือนกันนะว่าทำไมราคามันถึงแพงกว่าร่างของ Magnum Boost วะทั้งๆที่มันก็เป็นแบบร่างแบบโล่งๆเลยอ่ะคือจะเห็นได้ว่าตัวมันดำทั้งตัวเลย คือจะมีการตัดเฉดสีเนี่ยเพียงไม่กี่สีเท่านั้นเองนะครับผมคือค่อนข้างแพงเลยทีเดียว แล้วก็ นี่นะฮะเปิดเหมือนกันเลยนะครับผมยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับผมเปิดให้ pre กัน แล้วก็จะวางขายเนี่ยในเดือนมีนาคมนั่นเองนะปีหน้านั่นเองหรือว่าเดือนสามนั่นเองนะครับก็คือถัดจาก Magnum Boost ไปหนึ่งเดือนนั่นเองนะครับผมไม่ได้ออกพร้อมกันเหมือนปีของรีไวท์นะเอออันนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะฮะก็จะบอกรายละเอียดเหมือนเดิมนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นี้ใช่ไหมว่าไอตัวร่าง Magnum Boost เนี่ยมันจะให้ Magnum Shooter สี่สิบ เอ็กซ์ มาในรูปแบบของ Handgun แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะให้มาในรูปแบบของ Rifle Mode นั่นเองนะครับผมแหมค่อนข้างกักซะด้วยนะเออกวนกวนตีนใช้ได้นะครับผมนี่นะฮะก็จะเป็นร่าง Entry นั่นเองนะครับคือรายละเอียดโดยรวมไม่ว่าจะเป็นหัวแล้วแล้วก็แบบพวก body อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงอยู่นะแต่ว่ามันจะมีการแบบว่าความแตกต่างกันหน่อยนะครับกับร่าง Magnum Boost นะฮะเดี๋ยวจะมาพูดอีกทีหนึ่งตอนดูแต่ละรูปนะครับผมอ่ะมีประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นการ action ท่านะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นในส่วนของการนำ part มาเปลี่ยนสลับเล่นกันนั่นเองนะครับนี่นะฮะโอ้คือแม่งโคตรเจ๋งอะผมโคตรชอบเลยนะไอ้ส่วนที่มันเป็นลูกเล่นการ revolve เนี่ยโอ้โดนใจอะแล้วแบบคิดดูดิถ้าเกิดว่าในอนาคตมันออกร่างบัฟฟ้าร่างไทคูนเนี่ยโอ้โห สับเปลี่ยนกันมันบอกเลยนะครับผมลายนี้นะฮะคือคิดถูกแล้วแหละที่ทำมาเป็นในลักษณะนี้นะครับเออมันดูแบบมีอะไรหน่อยนะครับผมก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวอ่ะข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันในส่วนของรายละเอียดนะครับ product นะครับก็สูงเหมือนเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรสิบห้าเซนประมาณนี้แล้วก็วัสดุเป็น เอ บี เอส กับ พี วี ซี นะครับแล้วก็ในส่วนของที่ให้มาจะเป็น Main Body นะครับตัว Rider นะครับแล้วก็มือเปลี่ยนซ้ายขวานะครับผมสี่คู่นะจะเยอะกว่าร่าง Magnum Boost คู่หนึ่งนะครับแล้วก็อาวุธนะครับ Magnum Shooter สี่สิบ เอ็กซ์ ใน Rifle Mode นั่นเองนะครับผมก็มีแค่นี้เลยนะครับสามชิ้นนะมาดูกันที่ รูปกันเลยดีกว่านะครับนี่ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกร่างนะที่ส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะถ้าเทียบกันนะแค่สองตัวระหว่าง Magnum Boost กับ Entry เนี่ยผมค่อนข้างชอบ Entry มากกว่านะด้วยความที่ว่ามันดูไม่ค่อยมีอะไรอะแต่ว่ามันสวยไงเออเห็นการตัดเฉดของเขาไหมจะมีแค่สีดำกับสีเทาเท่านั้นเองนะถ้าไม่นับในส่วนของหน้ากากจิ้งจอกนะครับคือมีแค่นี้เลยนะครับแล้วก็ ตัวของหัวเข็มขัดก็จะไม่ได้มีแบบ buckle เสียบมานะครับคือจะเป็นโล่งๆเลยนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบหันข้างเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของเฉดสีเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นเฉดเดียวแหละแต่ว่าการพ่นอะไรของเขาเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่ากึ่งเงากึ่งด้านมาส่วนหนึ่งนะครับแบบเกาะอาจจะเป็นแบบว่ากึ่งด้านแล้วก็ในส่วนของ part ลำตัวอาจจะเป็นกึ่งเงาอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าผมคิดว่าเขาน่าจะมีการแบบว่าพ่นตัดเฉดมาแหละเพราะว่ามันดำทั้งตัวนะครับทำให้มันดูมีมิติหน่อยนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ นี่นะครับก็จะเป็นท่าเฮชินของเขาเนาะเออเท่ๆเลยนะครับ ชึบ อ่ะอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าในส่วนของตาที่มันเป็นร่าง Entry เนี่ยใครหลายๆคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วแหละถ้ามันเป็นร่าง Entry เนี่ยตามันจะเป็นสีดำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยมันเป็นร่าง Magnum Boost ใช่ไหมตามันจะเป็นสีส้มนั่นเองนะครับผมเนี่ย ตามันจะเป็นสีส้มมาเลยนะครับก็คือจะมีความแตกต่างกันอยู่นะเออถึงแม้ว่าจะเป็นในส่วนของหัวเดียวกันก็ตามนะครับแล้วก็ในส่วนของ body เนี่ยในส่วนบนก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมผมไม่มั่นใจว่ามันแตกต่างหรือเปล่านะแต่เท่าที่ดูนะครับในส่วนของหัวไหล่เนี่ยมันไอตัวของร่าง Entry เนี่ยมันจะไอตัว bicep เนี่ยมันจะคล้ายๆกับว่าเป็นก้อนเดียวกับหัวไหล่ไปเลยนะแต่ว่าในส่วนของร่าง Magnum Boost เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีการแบ่งนะครับผมในส่วนของ bicep นะฮะ เป็นแบบปกตินะไม่ได้แบบหุ้มมาถึงไหล่นะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนะเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยมองด้วยตาเปล่าคิดว่าน่าจะใช่นะครับผมประมาณนี้นะฮะเห็นไหม เวลามันหมุนหมุนหมุนอะไรประมาณนี้คือมันไม่ได้ไปทั้งแขนไงแต่ว่าอันเนี้ยคือมันเป็นทั้งก้อนมาเลยนะครับก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับผมตอนของออกนะเพราะว่าผมสั่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแม่ง น่าเล่นขนาดนี้จะไม่สั่งได้ไงล่ะเฮ้ยบ้าบอจริงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นท่า กระโดดถีบนะครับผมไม่ไม่กระโดดถีบหรอกแม่งถีบธรรมดาได้แหละนะครับก็โชว์ balance นะครับผมก็เท่ๆเลยทีเดียวนะฮะก็ใต้เท้านะครับ detail ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะครับผมในส่วนใต้เท้าซีรีส์ของ Kamen Rider Geats เนาะเออดูเรียบๆดีนะฮะ นี่จะเป็นตอนต่อยนะฮะ โอ้โคตรสวยเลยว่ะนะฮะไม่รู้มันทำออกมาได้แบบโอ้ดีดีนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ close up หน่อยนะครับเห็นชัดๆหน่อย ก็จะเห็นว่าในส่วนของตัว พื้นผิวตัวเกาะอะไรต่างๆเนี่ยก็ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็ถึงแม้ว่าร่าง Entry เนี่ยตามันจะเป็นสีดำแต่ก็ยังคงมีเป็นในลักษณะคล้ายๆกับรังผึ้งอยู่เช่นเดียวกันนะครับผมก็เออดูใส่ใจอ่ะเออใส่ใจก็ทำได้ดีหว่านะ Bandai นะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตอนใส่ในส่วนของ Magnum Buckle เข้าไปนะครับผมแบบ Revolve อะไรประมาณนี้นะครับแบบเสียบเพิ่มเกาะอะไรประมาณนี้นะครับก็ body มันจะดูล้นๆหน่อยนะนะฮะประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการสลับเปลี่ยนที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นี้ก็คือเอาบูทที่เป็นโซนขาของ Magnum Boot เนี่ยมาใส่เปลี่ยนสลับเล่นกันนั่นเองนะฮะนี่ก็สามารถสลับเล่นกันได้เพลินๆนะฮะนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว Magnum Shooter สี่สิบ เอ็กซ์ นะครับในโหมดของ Rifle นั่นเองนะฮะก็กักมาให้กับร่าง Entry นั่นเองนะครับประมาณนี้นี่แหมในเงามืดก็ยังเท่แต่รู้สึกมุมนี้คอมันสั้นๆแปลกๆนะเออไม่รู้คิดเหมือนกันหรือเปล่านะประมาณนี้อ่ะหมดเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการพรีวิวทั้งสองตัวเนาะไม่ว่าจะเป็นร่างของ Magnum Boost เองหรือว่าร่าง Entry เองก็เช่นเดียวกันนะครับผมคือเป็นสองตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมผมอาจจะพูดนานไปหน่อยนะเพราะว่าเออก็ด้วยความที่ว่าลูกเล่นมันน่าสนใจแล้วมันแบบน่าพูดถึงหลายมุมเหมือนกันนะในส่วนของปีนี้นะครับกับซีรีส์ของ Kamen Rider Geats นะครับก็รอดูกันต่อไปนะเพราะว่ามันมีแบบว่าเปิดตัวออกมาค่อนข้างที่จะหลายตัวอยู่เหมือนกันนะนอกเหนือจากบัฟฟ้าไทคูนเนี่ยก็มีในส่วนของตัว Geats นะครับผมบูทแมกนัมด้วยนะครับที่ในส่วนของบูทจะเป็นในส่วนของเกาะด้านบนแล้วก็แมกนัมจะเป็นในส่วนของเกาะด้านล่างนั่นเองนะครับก็รอดูกันต่อไปนะก็ถ้าเกิดว่าผมคิดว่าปีของซีรีส์ Kamen Rider Geats นะใครหลายๆคนน่าจะอยากสะสมลาย SHF กันมากขึ้นนะด้วยความที่ว่าลูกเล่นมันค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็มันกระตุ้นความอยากเล่นมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมก็ไม่ควรพลาดเนาะสำหรับลาย SHF Figuarts ซีรีส์ของ Kamen Rider Geats นั่นเองนะครับก็ยังไงคลิปนี้นะครับฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าจะมาพรีวิวหรือว่ารีวิวตัวอะไรก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ